I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็หยิบลิเลียน่าครับเพื่อจะมาแก้ทางโบนบารอนนะครับ แต่โบนบารอนคนนี้นี่เขาเอามาเล่นกลางครับ ปกติเนี่ยจะเป็น offlane นะครับผม offlane มันยืนง่ายกว่าครับ ตรงกลางเนี่ยคือโบนบารอนมันเป็นตัวฟาร์มไงมันไม่ควรที่จะเอามาเล่นตรงกลางแต่ว่าคนที่นี่อาจจะไปฝึกกลางมานะ อาจจะเล่นกลางช่ำก็ได้นะครับผม คือที่ผมหยิบลิเลียมาเนี่ยเพราะว่าลิเลียเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางได้ดีครับ มันเป็นตัว burst ครับผม แล้วลิเลียเนี่ยมันก็มี skill หลบด้วยนะครับ จะสู้กับโบนบารอนเนี่ยจะเป็นต้องเป็นแบบ burst ชุดเดียวให้ตายอย่าให้เขาได้ดิ้นนะครับผม เช่นแบบลิเลียเนี่ยเป็นต้นเลยนะครับลิเลียเนี่ยมี combo burst ครับ แล้วก็เป็นตัวที่พิ้วไม่โดนแบบโบนบารอนแบบไล่จี้ง่ายๆ พวกตัวขาตายอะไรเงี้ยมันจะโดนโบนบารอนจี้ง่ายนะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดเขาดิ้นหลุดจาก combo เราได้เขาสวนเราเราอาจจะตายได้นะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยดูดเลือดโหดมากๆครับ แล้วมันก็ dash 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 หลบ skill แล้วอะซึ่งเราจะสู้ยากมากๆ แต่ตอนนี้คือผมจะต้อง flick ละ โอ้อยู่ๆพี่แก๊กก็เดินเข้ามาต้นไม้ตบสวยนะป้องหูเข้าไปตรงนี้ ผมมี skill ครับต่อยไปหนึ่งที เอาอีกหนึ่ง stun ครับผม ได้ไหมครับ ได้ flick ครับผม สวยอยู่นะ ข้างล่างเราเป็นสจวตโซโล่ยอมไปแล้วครับ เรามาดูคีป่านะครับผมโบนบารอนเนี่ยผมมองว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวคล้ายๆ พวกลอเรียว พวกหยาน พวกชาร์ลอตนะเป็นตัวแบบพิวพิว skill combo นะครับผม เป็นตัวประมาณนั้น แบบชอบสู้กับคนที่โถมเข้าไปหามากกว่าแบบโถมเข้ามาอย่างเงี้ยคือชอบเลย เพราะว่าเราจะจุกหลบ เราจะ skill สวนได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบไปบุกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบ เพราะว่ามันไม่มี skill จับที่มันแบบดีขนาดนั้น skill 2ของโบนบารอนเนี่ย มันก็มีซีซีนะ แต่ว่าคือมันจับไม่ได้ ดูดิเห็นปะเขา dash เสร็จเขาหลบ skill ดึงผมด้วย แต่ว่าก็ตายอยู่ดีครับ เรายังเหลือ skill stun ไว้อยู่ แล้วก็มี ulti ครับที่เข้าไปตบได้มีหยานเข้ามาซ้อนด้วยเมื่อกี้นี้สวยมาก เดี๋ยวเรากลับเลนกลางเลยครับผม คือ Bolt Baron มายืนกลางเนี่ยมันไม่สามารถแบบ มาสู้กับลิเลียได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าลิเลียนี่แบบตัวที่แบบ ผมว่า Bolt Baron เนี่ยไม่ชอบมากๆเลย ผม poke ไป ผม poke ก็ผมไม่เล่นสุดนะผมแค่ poke แบบตอดเลือดเขาแบบ ถ้าเขาเล่นไหนไม่ได้เนี่ย ไม่ตายไม่ตาย ตีไปอีกหนึ่งทีครับไล่แพนด้าไม่เคลียร์ creep ตัวนี้ มันต้องกลับบ้านไปเติมเลือดแล้ว ผมว่าแก๊กมันดึงพุ่มนี้แน่ <laughs> ผมออกดีกว่า <laughs> พยายาม skill ตอดครับ skill poke อะไรเงี้ยไปครับไม่ต้องเข้าสุดนะ เพราะว่าถ้าเข้าสุดแล้วเราปิด damage ไม่พอเนี่ยโดนสวนตายได้เลยนะครับ โอ้ผมหลุดพุ่มหมดทุกคน <laughs> ตรงนี้พลาดจัดเดินแล้วขาโผล่ดิ หนีเก่งนักนะ skill เดียวพลังแฝงเด้งเลยครับ เดินมาปิดอยู่นะ stun ให้ ดูดไหมโอเคดูดแล้ว ติแล้วครับ เติม damage เข้าไปตบ เขา flick ว่ะ การปอนใส่ ตบ กลับล่างโอ้ โอเคอู้ไม่ตาย ลูกเล่นมันเยอะจริงๆตัวแข็งโอ้ <laughs> combo ต้นไม้ตลกจัด ผม skill 1ต้นไม้ตบผม skill 2ต้นไม้สไลด์ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีสไลด์ต่อแล้วไงก็นึกว่าจะจบแค่ตบไม่ยังมีสไลด์ต่ออีก บันเทิงจริงช็อตนี้ ถ้ารอดนี่จะฮาให้เลย ขอขวดหน่อยเขาเรียกว่าหยอกครับผมแล้ว ulti skill 2ไล่ไปครับแม่เขาเอา creep ตัวนี้ จะเอา creep ว่าเจ็บหน่อยนะ ลาโบนบาลอนกระโดดเข้ามาโดน skill ผมพอดีแพนด้านี่เจ็บนะตามนวดต่อเลยครับ เลือดประมาณ40 เปอร์นะ เราจะไม่เข้าสุดเพราะเขาจะบีบไปจากข้างล่างครับ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเราสามารถกระโดดออกซ้ายได้เลยครับซ้ายมีวันเดอร์รับอยู่ หยอกๆไปครับต้นไม้วาง ulti แก๊กเปิด ulti เหมือนกัน ulti ระหว่าง2แท้งครับ โอ้โหแพนด้ามาแล้วครับตรงนี้ถอยออกมาก่อนเลย ตัวเราพิวครับ ถ้ามี ulti ก็ล่อๆได้อยู่ มุดเข้าไป โอเคน่าจะได้แค่ตอดเลือดครับก็ถอยเลยได้มาครึ่งหลอดผมว่าคุ้มแล้ว เพื่อนตีมังกรครับเพราะว่า creep มันชนเลนแล้วผมอยากให้แบบเพื่อนวิ่งมารับ creep ไวๆ ถ้าไม่มี skill ulti อย่าเข้าไปมั่วๆนะอาจจะตายได้ มันแบบจะต้องมี ulti ก่อนนะแล้วก็ค่อยเข้าไปโป๊แบบนี้ ผมอาจจะต้องไปรับบนนะเนี่ยทรงนี้ แต่น่าจะแตกแล้ว อาจจะฆ่าได้นะแพนด้าเพราะว่าเขาน่าจะ ulti ไปแล้วถ้าไม่มี ulti น่าจะฆ่าผมไม่ได้ เขาหนีผมได้ รับบน wave นี้เลยแล้วกันน่าจะได้อยู่นะ แต่ตรงกลางเราให้วันเดอร์รับไปก่อน ผมคิดว่า Bolt Baron น่าจะเดินไปเล่นข้างล่างเลยครับ งั้นผมเอา blue ตัวนี้เลย วันเดอร์เขาคงไม่ใช้นะเพราะว่าเขาไม่มาเอา blue แล้ว เอาเลยแล้วกัน อยากพิ้วอะครับอยากพิ้วอะครับ จะต้องขอบูเพื่อนหน่อย โป๊ก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนาคอสอย่าไปเอาบูแบบนี้นะคือโดนแบบโดนโกรธแน่นอน เกา แตก เอ้ยนึกว่าจะสวนผม น่าจะตายเนี่ย เรียบร้อยครับ double kill ข้างล่างต่อข้างล่างต่อเพื่อนแก๊กแบบเจ็บมาก เอ้ยมีโอกาสเก็บหมดทีมมะเนี่ย ตวัดหาง เรียกว่าตวัดมือสิ โอ้ผมรอ skill โอ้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 โดนป้อมโอเคไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ คิวมัน cooldown นานไปหน่อย เดี๋ยวเราไว้กลับไปเติมเลือดเลยเมื่อกี้นี้ช็อตเมื่อกี้นี้ ถ้า skill cooldown ไวกว่านี้หน่อยน่าจะได้ quad kill อยู่นะ มันหมดไปกับแก๊กแล้วดิ มาเติมอยู่เพื่อน เลนกลาง กันไหวปะเฮ้ยได้นะโอ้โอเคยังได้อยู่แต่ว่าเสียหยานะดิมันเอาหยาเราไปได้ด้วยนะ เขาออกกลางมาแล้วนะเราจะกันไหวไหมเนี่ย ต้นไม้ กลางอติให้เพื่อยื้อให้เพื่อนๆมา ผมว่า เลือดป้อมมันน้อยเกินไปแล้ววันเดอร์เสียงสวยโอ้โหแกก็ดูสวยเหมือนกัน แต่จวดมาครับตรงนี้ แปะแล้ว เข้าไปตบเอ้าเอ้ยทำไม มัน ไม่ตบให้ผมอ่ะ ผมก็ตบแล้วนะ โอ้เศร้าจัง มันควรจะได้นะ หนึ่ง combo หายครับผมโคตรจะแรง เห็นป่ะ Bolt Baron น่ะถ้ามันโดนแบบ combo surprise อย่างงี้มันยืนไม่ไหวอ่ะ ตัวมันไม่ได้ถือครับ โป๊กสอง จะตบยากจัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนตบน่าจะยังไม่ตายอ่ะ damage น่าจะไม่พอที่จะล้มแท้งณตอนนี้ ต้องการของมากกว่านี้ครับผม ฝั่งนู้นเป็นตัวให้เรามา poke สองง่ายอยู่นะเพราะมันเป็นแก๊กที่ยืนเฉยๆใช่ไหม มีเรียวมะมีซูก้า เราโฟกัสตัว damage ครับ1-2แล้วถอยมา โอเคสวย โอ้ ผมน่าจะตัดสินใจเข้าไปตบไอ้สองคนนั้นเลยผมไม่คิดว่าผมจะ poke ได้สองด้วย ตรงเกมไม่ได้นำนะแบบ ผมว่ามันเกมสูสีอะคือไม่แบบ score kill เรามากกว่าแต่แบบ teamfight เราดูสู้ยากมากเลยนะ เราไม่ชนะ fight แบบสักทีในช่วงแบบกลางเกมอย่างเงี้ยกลางเกม late game อย่างเงี้ยคือยังไม่ชนะ fight เลย ดูคุม map ได้อยู่อะแต่เขาแข็งมากเลย คือด้วยความที่โบ๊ทบาไอ โบ๊ทบารอนอะคือ มันรับโถมดีครับตัวมันแบบคือมันชอบมากที่มีคนเข้าหามันเพราะมันจะได้ยิงได้ยิงได้ยิงได้เก็บ stack สไลด์สไลด์ skill รัวๆอะไรเงี้ย ต่อเลือดยอนกัน แล้วเขาก็เป็นยอนด้วยอะยอนยอนเกมรับมันโหดอยู่แล้วอะ เราต้องโถมเข้าไปเพื่อไปให้มันยิงอ้าว แล้วโอ้โหตายคู่เลยแบบนี้แย่ครับ แบบนี้แย่ครับ แต่เราก็ยังมีหยานอะแต่หยานอะนะ ไม่น่าจะฆ่าโบนบารอนได้ครับ มันพิ้วอะโบนบารอนอะ มันคงจุกหยานไปเรื่อยๆอะซึ่งผมโป๊กเลือดได้นะแต่เขาเป็นตัวที่ดูดเลือดโหดมากอะ โป๊บารอนอะ ผมไม่รู้ด้วยว่า เปอร์เซ็นต์ดูดเลือดมันมีหักลบอะไรไหมแต่มันแบบดูดเลือดโหดมาก โอ้ทำอะไรได้บ้าง โอ้ โอ้ stun ไม่โดน ถ้าเกิด stun โดนผมว่าผมฆ่าได้ โอ้ย จากเกมที่เราต้องบุกครับตอนนี้กลายเป็นเกมตั้งรับแล้วเพราะว่าเขา late game เริ่มเก่งแล้วไง เรียวมาน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะรอแทงอยู่ปะไม่มี เฮ้ยไฟนี้ดูดีนะแต่ว่าได้แค่แก๊กอะดิ คือฝั่งนู้นน่ะมันเป็นแพนด้ามันเป็นยอนมันเป็นโบบารอนน่ะซึ่งมัน late game เก่งครับไอ้สามตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่จับยากทั้งสามตัวเลยอ๋อยกเว้นยอนนะยอนจับง่ายแต่ว่าแพนด้ากับโบบารอนเนี่ยคือค่อนข้างจับตัวยากครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเข้าไปเล่นมั่วๆซั่วๆเข้าไม่ถึงตัวนะแล้วก็ไปให้มันยิงไปให้มันไคนะผมบอกเลยว่า ยาวๆครับ ตายเองด้วยนะ โอเคเราได้มา เหมือนว่าจะเล่นนะแต่ว่าหยานไม่อยู่อะเนี่ยเอาเหรอเฮ้ยเพื่อนเอาอ่ะ โอ้ต้องตบแล้วปะ โอ้ยเพื่อนเล่นก็ต้องเล่นน่ะ ดาร์กออกกลางด้วยดิ โดนเคลียร์แล้วด้วย ได้ไหม เสียดายไม่ได้แพนด้าโอ้โห หนูสันขาดให้ละแต่ว่าเพื่อนเราตายไปแล้ว เฮ้ย หัวตบสวย เล่นต่อ ดูยังได้อยู่อ่ะ ยังได้อยู่อ่ะ โอเคโอเคโอเค รอดสอง ได้มาสามเสียสามเหมือนกัน เข้ามาว่ะ วาร์ปเสี่ยงมากเลยผม วาร์ปในป้อมเลย เฮ้ยมันจะเอา กลัวกลัว <laughs> กลัวเคลียร์คลิปในดีกว่า โอเคได้เป็นตัวแข็งแล้ว ให้มาตัวรอด ไม่ตีเหรอ เลสเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ย ผมมาตันให้เพื่อนไม่ทันน่ะ ยังเดนมันยังแดนออกไปได้ดิสไลด์จึ๊บจึ๊บ มันติดแล้วนะโพบารอน คือ โอ้ ผมเดาได้เลยนะตรงกลางอ่ะคือน่าจะเข้าไปอ่ะแล้วแบบ เผลอเชือกไม่โดนหรือว่าอะไรด้วยอ่ะผมไม่รู้นะคือถ้าจะเข้าไปเล่นตรงๆอ่ะมัน ฆ่าโบบารอนไม่ได้ครับมันต้องรอจังหวะที่เขาพลาดหรืออะไรเงี้ยแบบใช้ skill พลาดสไลด์พลาดอ่ะ ถ้าเข้าไปตรงๆอ่ะแล้วจับตายในชุดเดียวไม่ได้อ่ะคือยังไงมันก็รอดครับ ตัวมันดูดเลือดโหดมาก มันก็จะไขยิงไขยิงไขยิงมี skill สองผัก โอ้ยากยากจริงเสียก๊อตด้วย คือถ้าผมอยู่อ่ะมันได้เว้ยมันต้องบวกตอนที่แบบมี mage กับ carry อยู่นะ late game อ่ะ คือ mage กับ carry เนี่ยคือตัว damage หลักเลย แบบเป็นตัวเติม damage อ่ะ คือ วันเดอร์จับได้หรือว่าหยานเข้าได้เงี้ยมันก็จะมีแบบ มีผมกับสจวตที่คอยเติมอ่ะ ไม้เราล้มไปแล้วว่ะ โอ้คีบเข้าแบบรัวๆเลย แล้วผมเล่นยังไงเนี่ยอ๋อเคลียร์ยังไงวะเนี่ยคีบตัวเนี้ย เออเฮ้ยโป๊กสอง หูเกาไม่ตาย ชึบ อุ้ยมัน หลบ stun ผมด้วย ไอโบบารอนคนนี้ ไร้กาด เติม damage โอเคผมต้องการ creep อ่ะ ผมต้องการ creep อ่ะเพื่อน โอ้โห Vanguard Vanguard ตีใหญ่เลย Vanguard ตีใหญ่เลยโอ้ โอ้ GG ครับ แพ้ว่ะทุกคน เศร้าจริง เกมนี้มันถ้าเล่นดีๆคือมันชนะได้มันต้องแบบ อย่าโถมเข้าไปมั่วๆซั่วๆเรามีลิเลียใช่ไหมเราก็ต้องให้ลิเลียโป๊กก่อนดีใช่ไหม อันนี้เข้าไปเลยมันก็ไม่มีคนตัดเลือดให้แล้วอะ ลิเลียโป๊กให้ทำ damage ให้ตัดเลือดให้ก่อน แล้วก็เข้าไป burst มันเป็นสูตรนั้นน่ะตัวเราเป็นสจวตด้วยอ่ะสจวตลิเลียต้องเป็น เล่นกับสจวตลิเลียดิ แต่เกมนี้ผมทำ damage เยอะเนี่ยได้ MVP ดาวชดเชยไปได้ ยังดีครับผม อย่างน้อยเกมก็ยังตอบแทนเรานะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับแบบเราอยากจะถ้าเราเล่น mage เราอยากจะหยิบตัวไหนเพื่อจะมาแก้ทางโบบารอนเนี่ยก็ผมแนะนำเป็นลิเลียนะ ลิเลียเนี่ยผมว่าเป็นตัวแก้ทางที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าลิเลียมันมี skill หนีโบบารอนด้วยไม่ให้โบบารอนเนี่ย skill kite เราฟรีๆนะครับแล้วก็มี skill CC ที่จับได้นะครับมี skill poke ที่ค่อนข้างรุนแรงครับแล้วก็สามารถ combo เก็บ kill ได้ถ้าเกิดแบบ เรา 2-1 ได้ก็เข้าไปตบตายเลยนะครับผมในชุดเดียวนะ ก็ได้เห็นแล้วในคลิปนี้ในหลายๆจังหวะเลยถ้าโบนบอลลอนเนี่ยพลาดมาเนี่ยเจอเรา combo ชุดเดียวตายนะครับผมก็แนะนำเป็นลิเลียนะถ้าเกิดเราเล่น mage สักตัวหนึ่งอยากหยิบมาแก้ทางโบนบอลลอนนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าโบนบอลลอนเนี่ยมันเป็นปัญหากับเรามากๆเลยจับยากมากเล่น mage ตัวไหนก็รู้สึกว่าสู้มันยากกว่าลิเลียผมตอบโจทย์เลยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
No, I'll be moving on. Gotta let it go.